สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพรสี แชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพรสีได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพรสีฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพรสีนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพรสีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าสิคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะกับบ่เว้าหลายยายนะยายห้างเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะค่ะ มาเบิ่งแนวทางนี้เป็นแนวทางของแอดยอดเฮงเนาะค่ะมื้อนี้เฮาก็แล้วเวียกเนาะพี่น้องเนาะอ๋อก็ได้มาอัดคลิปพี่น้องค่ะบ่แม่นว่าบ่มีแนวทางเด้ มาเบิ่งแนวทางของแอดยอดเฮงเนาะพี่น้องเนาะเด่นบนมาได้ทุกหลักนะคะ3ตัวนี้ เด่นมาได้บนล่างเนาะพี่น้องเนาะ6 3 5ว่าสั่นสำหรับแนวทางของแอดยอดเฮงเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางลุงสีเพิ่นบอกว่า6มาครบว่าสั่นจะ6ตัวมาครบ3ตัวเทิงนะคะพี่น้องคะสำหรับแนวทางของลุงสีสปลองเบิ่งแค่ไผเห็นหลายงวดแล้วยังบ่ทันเอามาให้เบิ่งนะคะพี่น้องคะมาเบิ่งค่ะงวดนี้ว่าจะมาครบบ่7890 789036นะคะไป789036พี่น้องมักตัวใดกระจวดจาดน้ำเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางของอัน ลุงสีสปอนะคะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอันแอด เลขบหน้ามาบนแอดชนะพลนะคะ เลขดับบนเนาะพี่น้องน้องวันนี้ดับ6บนพะนะสำหรับแนวทางของแอดชนะพลเลขดับบนนะคะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของนายนมนะคะงวดที่แล้วเข้า94ว่าสั้นชุดเต็มทาบ่ผิดพลาดอีหยังว่าสั้นพี่น้องค่ะเอาใหญ่ไผเอามาให้ถืองวดบ่นี่บ่เอามาให้บ่ถืองวดเด้เนาะนี่พี่น้องเนาะมาเบิ่งค่ะแนวทางเลขดับนะจ้าดับบนเฮียนั่นบอกว่าดับศูนย์ว่าสั้นเฮียนั่นบอกว่าศูนย์บ่มาบนนะคะ พี่น้องเนาะว่าไปตามสูตรเพิ่นนะจ้าพี่น้องจ้ามักกะตัวใดกะจวดจาดฟาดบึ้มน้ำเพิ่นใดเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอัน เป็นแนวทางของสร้างคนขี้ตัวเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่าเด่นบนเด่นล่าง16กันยาว่าซั่นพี่น้องคะเพิ่นบอกว่าเด่นล่างงวดนี้9กับ4ว่าซั่นรูดล่าง9กับ4ฟัน4774นะคะเม็ดเดียวสำหรับแนวทางสร้างคนขี้ตัวเนาะ ไปมากระจวดจาดตามเพิ่นได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเจ๋งลางว่าสัตว์พี่น้องเขาดีเด้งวดนี้เพิ่นบอกว่าเด่นหาเนาะค่ะ16กันยา54กับ59ว่าซั่นพิจารณาได้งวดนี้ยายไพสิบอกว่างวดนี้ เลขสิเบิ้ล16กันยาเลขสิเบิ้ล ประมาณนี้แต่ว่ายายไพท่านได้ทำสูตรมาทำแต่สูตรดับดับล่าง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางหน่วยล่างแอดทอนบอกว่าหน่วยล่างอยู่ที่1นะคะพี่น้องคะงวดที่แล้วหน่วยล่างอยู่ที่9งวดนี้อยู่ที่1แต่ว่ายายไพดับ4ล่างเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นขอมาทักทั้งทักทั้งเพจทั้งทักสารพัดพี่น้องคะอยากได้แนวทางเลขดับยายไพบอกว่าเลขดับเป็นเพียงแนวทางเด้อพี่น้องเด้อมีสิทธิ์หลุดได้ทุกงวดนะคะพี่น้องคะเนาะ ดับ4ล่างค่ะงวดนี้เนาะต่อไปเลยจ้าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อเลขดับยายไพเนาะค่ะพี่น้องคะมาเบิ่งค่ะงวดนี้10หน่วยข้างเทิงแอดกัปตันเนาะ789มาได้หลัก10และหลักหน่วยนะคะ ต่อไปเลยจ้ามีข่าวแว่วๆมางวดนี้จะเป็นเลขเบิ้ลนะคะพี่น้องอันนี้เป็นแนวทางเด่น10และหน่วยล่างมาเบิ่งหลัก10เพิ่นก่อนนะคะงวดที่แล้วหลัก10นะคะมาหลักหน่วยงวดนี้0กับ4หลักหน่วยอยู่ที่791นะคะสำหรับแนวทางของแอดหนูนาม ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของ เอสเซมีเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่า10ล่างงวดนี้เนาะจ้า16กันยา78 78 78 25นะคะพี่น้องค่ะจะมีอีหยังมาเนาะพี่น้องขอความอีหยังมายายไพกับบ่ฮู้นะคะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขดับบนนะคะดับบนของแอรัชนกงวดนี้ใบดับมันมี2ใบเด้อพี่น้อง มันมี2ใบนะคะ งวดนี้ดับ2บนเนาะจ้ามันมีใบสีดำกับใบสีแดงใบสีแดงดับเอาอยู่นะคะพี่น้องคะเดี๋ยวใบสีแดงตามหามาให้เนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดไพ่แก้วเนาะแอดไพ่แก้วบอกว่าเลขเด่นงวดนี้ว่าสั่น16กันยาเนาะเพิ่นบอกว่าวิ่งบน5กับ6นะคะวิ่งล่าง2กับ8เนาะ3ตัว695เน้นๆ635ตัวรองเน้น95 35ว่าสั่นกับ82นะคะสำหรับแนวทางของแอดไพ่แก้วนะคะพี่น้องคะว่าไปตามสูตรเพิ่นเนาะมักตัวใดก็ค่อยจวดน้ำเพิ่นนะคะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง สายฟันก่อนออกว่าสั่นพี่น้องคะงวดที่แล้วฟัน4กับ6งวดนี้2กับ4แต่ว่าฟัน2เอาผู้นึงบอกว่า2ดับผู้นึงบอกว่า4ดับ ผู้นึงบอกว่า2เด่นเนาะพี่น้องเนาะเอามักตัวใดก็จวดจ้าตามเพิ่นใดตัวนั้นเนาะพี่น้องเนาะ มักแนวทางของอาจารย์ท่านใดก็ว่าน้ำเพิ่นไปตามสูตรเพิ่นนะคะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เร่งงานด่วนคักหลายพี่น้องค่ะ ส่งของให้เพิ่นเขียนชื่อผิดเขียนชื่อถูกนะคะดีนะเพิ่นก็เจ้า ส่งมาให้เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นแนวทางคนสีเกตเพิ่นหายไปโดนพี่น้อง เพิ่นหายไปโดนนะคะ3ตัวแคปหน้าจอเลยงวดที่แล้วออก606ว่าซั่นพี่น้องจ้างวดนี้เป็นตรงนี้นะคะ พี่น้องคะงวดนี้เป็นตรงนี้นะคะ พี่น้องเนาะแถวนี้เด้อจ้ะ16กันยาเนาะพี่น้องเนาะตรงนี้แคปหน้าจอได้เลยนะคะ คนสีเกตหายไปโดนค่ะพี่น้องเนาะมักตัวใดก็ว่ากันน้ำเพิ่นไปตัวนั้นเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ามาเบิงแนวทางของแอดมาเมิดเนาะพี่น้องเนาะหน่วยลางงวดที่แล้ว4กับ5มา4งวดนี้3กับ4เอาง่ายๆพี่น้องถ้า4แยกไพ่ดับเอาอยู่เหลือ3ตัวเดียวนะคะพี่น้องค่ะเหลือ3ตัวเดียวล่องเบิงค่ะพี่น้องเนาะจ้าเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขปฏิทินนะคะเลขปฏิทินงวดที่แล้วนะคะเข้า60เนาะพี่น้องเนาะงวดนี้เด่น4กับ2 16กันยาเนาะมี 4 3 2 3 4 7 4 9 2 7และ29นะคะพี่น้องต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งค่ะแนวทางของแอดไทยๆนะคะตำไทยเพิ่นนะคะเพิ่นบอกว่า 3 1 3 7 6 7และ77เพิ่นมีหลายใบได้อพี่น้องถ้าผู้น้องผู้ใดมักแนวทางของแอดไทยๆนะคะแล้วเพิ่นจะมีอีกใบหนึ่งเพิ่นบอกว่าสูตรที่2เดี๋ยวยายไพ่ท่านในลงให้เนาะค่ะต่อไปเลยจ้าสูตรนี้ว่าสั้นสูตรสถิติสูตร2ว่าสั้นงวดที่แล้วให้94งวดนี้ให้31มี2ใบมีทั้งบนทั้งล่างเราก็มี3ตัวนะคะสูตรของแอดทันนี่เนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง10บนนะคะ10บนงวดที่แล้วหลุดนะคะงวดนี้มาตามต่อจ้าพี่น้องคะ2กับ7ตัวใดจะมาว่าสั้นพี่น้องคะสำหรับแนวทางของแอดนำพูเนาะต่อไปเลยจ้าแนวทางของอันแอดวันชัยเนาะค่ะเด่นบนนะคะเด่น10หน่วยทั้งเทิง8901นะคะพี่น้องคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางคู่โต๊ดบนนะคะแอลเดนเนาะพี่น้องเนาะแคปหน้าจอเลยนะคะ2ตัวบนเพิ่นนะคะเพิ่นมีเด่นหาเด่น6เด่น7เนาะสำหรับแนวทางของแอลเดนนะคะพี่น้องคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดซูรีเนาะเพิ่นบอกว่า051525เนาะพี่น้องเนาะเนี่ยฟันเม็ดเดียวสุดวัดใจเลยวัดไปหาหนึ่งว่าสันพี่น้องสำหรับแนวทางของแอดซูรีเนาะสวัสดีย่ามสายๆว่าสั้นของวันพุธเมื่อวานเนี่ยเนาะพี่น้องแก้ไพ่บ่ได้ลงให้นะคะมาเบิ่งค่ะเลขเด่นบนเพิ่นนะคะพี่น้องขยายให้เบิ่งแล้วเนาะงวดที่แล้วเด่นหน่วยล่างว่าสั้นพี่น้องงวดนี้24680เนาะจ้าละกะเด่นล่าง012เนาะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางเด่นล่างของแอดวิรัตนะคะมาเบิ่งค่ะ10ล่างนะคะ10ล่างงวดที่แล้วฟันเก่างวดนี้ 87 นะคะ 987 มา 10 ล่างแอดน้ำพุเนาะ เอาเบิดแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ท้ายคลิปนี้ยายไพขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ปังๆ สุผู้สุคน ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า